الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กับผมนายเกรียงไกรจันดีครับเป็นคอเต็บประจำมัสยิดเอ้าวาลุ้ลฮีดายะห์ นะครับและก็เป็นครูประจำมัสยิดประจำโรงเรียนศูนย์อบรม จริยธรรมและศาสนาอิสลามประจำมัสยิดเอ้าวาลุ้ลฮีดายะห์ตรงนี้นะครับ คอเต็บนี่ก็คือเป็นผู้กล่าวคำสอนนะครับและก็เป็นครูที่ให้ความรู้แก่นักเรียนในชุมชน นักท่องเที่ยวที่มาละหมาดที่นี่ก็ถือว่าเยอะครับ ประจำวันก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่ก็มีนักท่องเที่ยวบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นในช่วงของวันศุกร์ครับค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับประมาณสัก300 คน มัสยิดตรงนี้ก็ถือเป็นศูนย์กลางของชุมชนนะครับ ชุมชนตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นมุสลิมนะครับ แหล่งให้ความรู้ กับชุมชน แล้วก็เป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเป็นเพียงแค่สถานที่ประกอบศาสนกิจนะครับ แต่ถ้าว่ายังเป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพ การแนะนำอาชีพ หรือในเรื่องของการให้ความรู้ในด้านต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสได้ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับทางภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาล หรือทางหน่วยงานอื่นๆนะครับ ที่เข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้ครับ ประวัติสั้นๆนะครับ จากที่ได้ถามผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนที่ตอนนี้ที่ล่าสุดก็ไปมีอายุ 90 กว่าเนี่ยเขาบอกว่าตอนเขาเกิดก็มาที่นี่ ก็มีมัสยิดอยู่แล้ว ก็เลยเดาเหตุการณ์ว่ามัสยิดนี้น่าจะมีมาตั้งแต่ก่อนพ.ศ. 2480 ครับก่อนสงครามโลกว่างั้นคิดว่าแล้วก็มีการบูรณะมาเรื่อยๆนะครับ 2-3 ครั้งจนกระทั่งหลังเนี้ยบูรณะมาเมื่อประมาณสัก 20 ปีที่แล้วครับในตำบลราไวย์มีอยู่ 5 มัสยิดครับ มัสยิดที่ติดกับทะเลจึงได้ชื่อว่าเป็นมัสยิดที่สวย นะครับของจังหวัดภูเก็ตเนื่องจากบรรยากาศวิวดีเนาะติดทะเลตรงนี้ครับ ก็มีกิจกรรมแบบกับชุมชนอยู่บ่อยๆเลยครับโดยเฉพาะในช่วงของรอมฎอนมัสยิดก็ถือเป็นแหล่งรวบรวมซะกาตหรือว่าของบริจาคที่จะส่งต่อให้กับ ผู้ที่มีสิทธิ์รับของบริจาคในชุมชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมัสยิดมีโครงการขายน้ำให้กับเรือท่องเที่ยวเรือประมง ซึ่งเม็ดเงินเหล่านี้ก็เข้ามาสู่มัสยิดและก็เป็นการต่อยอดพัฒนาชุมชน ท่านที่ได้มีโอกาสมาภูเก็ตคงจะมีเป้าหมายที่จะมาแหลมพรหมเทพก็อย่าลืมแวะมานะครับหมู่ 5 ก่อนจะถึงแหลมพรหมเทพประมาณสัก 3 กิโลนะครับมัสยิดเอ้าวาลุ้ลฮีดายะห์อยู่ตรงหมู่ 5 ฝั่งซ้ายของถนนก่อนจะถึงแหลมพรหมเทพนะครับก็เชิญแวะมาชมมัสยิดนะครับเรายินดีต้อนรับทุกท่านครับ